ออกรถใหม่1คันใช้งานได้นานกี่ปีนะ ระยะเวลาของการใช้รถเนี่ยไม่มีกฎตายตัวเลยนะคะ ขึ้นกับการตัดสินใจแล้วก็วางแผนการใช้รถของเจ้าของรถค่ะ บางคนเห็นว่า 5-7 ปีเป็นช่วงระยะเวลาที่รถกำลังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะคะ เหมาะกับการเทิร์นรถออกไปก็สามารถทำได้ค่ะ บางคนก็เก็บรถไว้ใช้แล้วก็วางแผนการใช้ได้ยาวนาน 10 ปีก็มี หรือบางคนซื้อรถใหม่แล้วยังเก็บรถเก่าไว้ใช้นาน 20 ปีก็มีเช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่พูดกันมาหนาหูเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อรถขับแตะระยะทาง 100,000 กิโลเมตรแล้วเนี่ย เราควรที่จะเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเสื่อมสภาพลงแล้ว ข้อนี้เนี่ยก็ไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์สมัยใหม่เนี่ยออกแบบมาให้รถสามารถวิ่งได้ถึงระยะทาง 300,000 กิโลเมตรเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับการบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆในรถด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือว่ารถใหม่นะคะ สิ่งที่รถทุกคันควรมีนั่นก็คือประกันภัยรถยนต์ค่ะ เช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์กว่า 20 แบรนด์ประกันชั้นนำง่ายๆนะคะ ได้ที่ www.silkspan.com